สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่อ <laughs> เพิ่งกลับมาแต่บ้านถึงเมื่อคืนนี้ มาลงลาวต่อเลย มาลงเลขต่อ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยดูลาว ลาวพัฒนา บลบลบนล่าง พุธที่8/1/68เห็นไหมตรงนั้น เราจะใช้เลขที่ออกก็คือ 229 265 1,001 ครั้ง 102 ครั้งหน่วย1ครั้งบวก8คงที่ แสนหมื่นพัน บวก10บวก1คงที่ ก็คือ9 2 2เป็น4บวก5บวก8 2บวก2บวก6บวก1คงที่เท่ากับ2 2 9 5บวก4 9บวก9เป็น8 8บวก8เป็น16 7บวก5เป็น2บวก1บวก5นะคะ2บวก2เป็น4บวก6เป็น10บวก1เป็น11เป็น1เป็น11 2 3เอาเรียงเลยบวก1บวก1จับคู่กันก็คือ6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 2 1 2 2 2 3 จวดจ้าด เลขที่ออกก็คือ 22 ใส่สีชมพูเลย ไปที่ 22 ล่าง ออกไปล่าง 22 ต่อมา 742 472 256 หรือ 265 บอก 256 งึดไหลเลขแล้ว แสนหนึ่งครั้ง 10 บวก 1 คงที่ 10 มือ ร้อยสองครั้งบวกหน่วยบวก 8 คงที่ ก็คือ 2 2 2 เป็น 4 บวก 6 บวก 8 คงที่ เท่ากับ 4 บวก 7 บวก 5 บวก 1 คงที่ 4 2 4 บวก 6 เป็น 10 บวก 8 เป็น 0 อีก 1 บวก 5 แต้มเป็น 6 บวก 1 บวก 5 ต่อมา 4 บวก 7 เป็น 11 บวก 5 เป็น 6 เป็น 7 8 9 ออกบน ไปออกบนออกล่าง ก็คือ 0 7 0 8 0 9 1 7 1 8 1 9 9 ชุดตรง 9 ชุด 6 7 6 8 6 9 9 ชุด 9 ชุดเลขออกไปที่ 09 บน ไปออกบนออกล่างสลับกันนะ 09 หลักร้อยก็คือ 4 5 6 7 7 8 2 3 ชนไปที่ 7 แต่มันมาออกที่ 6 6 7 หลักร้อยมาคือที่ 6 7 6 7 4 5 6 7 ก็ 6 0 9 7 0 9 609 ถ้าหลักพุทธมา เอาสองหางนี่แหละ เพราะมันชนที่ 7 6 7 8 หลักร้อยสามตัวเลย 6 7 8 809 ออกที่ 609 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 204609 204609 แม่ออกเลขไทย มันกั้นไว้พอมาวันจันทร์มันออกเฉย 09 09 เฉยเลย พันหนึ่งครั้ง ร้อยสองครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง บวก 8 คงที่ แสนหนึ่งครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง 10 บวก 1 คงที่ ก็คือ 4 6 2 12 บวก 9 บวก 8 2 บวก 0 บวก 0 บวก 9 2 บวก 0 บวก 0 บวก 1 8 10 9 แล้ว 10 11 12 13 3 4 บวก 5 เป็น 9 2 บวก 1 เป็น 3 มันจะมาเบิ้ลไหม 3 4 5 ถ้าเปลี่ยนมันก็ 890 เนาะ 890 แต่ไม่เปลี่ยนหรอกจับคู่ไปเลย 3 4 3 3 3 4 3 5 4 3 4 4 4 5 9 3 9 4 9 5 9 ชุด 9 ชุดพอดี จะมาบนหรือมาล่างยังไม่รู้เนาะ 2 3 4 5 หลักร้อยเด้อ หลักร้อยไว้ให้ 0 1 5 6 ชนที่ 5 หลักร้อยคือ 4 5 6 เนาะ เอามาเลย 4 5 6 หลักร้อย 4 5 6 แต่มันชนที่5ตัวเดียว 5หลักร้อยด้วยนี่ หลักร้อยจ้า จับใส่เองชอบตัวไหน 95บ่ 45 35 45ตัวนี้แหละถ้ามันเป็นล่างเนาะ จะเป็นล่างไหม 90 มันจะมา 5995 อีกไหม สามหาง ถ้าจะมา9อีก เพราะ3ตัวนี้มันติดมา1ตัวเลย 45 35 เน้น ถ้ามาล่างนะคะ หลักร้อยคือ5 35 95 45 ชนที่5ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แคปไว้ลุ้น ผิดถูกขออภัยมาตั้งใหม่ <laughs> กลับบ้านตั้งนาน กลับบ้านเกือบครึ่งเดือน กลับมาแล้ว ไม่ได้เอากระดาษเอาอะไรไปเลย แคปไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุน ไม่ใช่ <laughs> คำเตือนแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า